โอ้ยให้เจอกันเถอะ
เมื่อดาวคู่ฟ้าสัญญา
ไอ้ฟ้าบอกไปแล้วเสียชีวิตตาย
อะไรเอาเด้ไอ้ขุนเอาเด้ ที่มึงซ้อมมาตลอดทางมึงจะบอกอะไรอีกครั้งเอาเด้
บ้า
ฮะ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้นะ
คุยใครวะ
คุยกับใคร
คุยกับลูกกู
เอ้ามึงมีลูกเหรอ
ใช่
ลูกมึงชื่ออะไรวะ
ลูกกูไม่มีชื่อกูไม่ได้ตั้งชื่อ
เออ เอ้ามึงมีลูกเหรอเมียไม่มีเมียนะ
ใช่ยังไม่ถึงเวลาร้องไห้นะลูกนะ
เอ้า
เดี๋ยวก่อนอยู่เฉยๆนั่นแน่ อยากจะโผล่หน้ามามองเหรอ
เออ
เอาเถอะ ปีหน้ารับราคาเดิมไม่ได้แล้วนะแม่นะ
ทำไมอ่ะ
หัวหน้าคุยก็ห่ำรู้เรื่องแล้ว
ไอ้จิ๊บหาย
ต้องรับราคาขยับไปอีกหน่อย
มันก็ต้องเจรจากันดิ
กูคุยกับขาข้างซ้ายกู
โอ้
มึงนี่ เดี๋ยวมึงคอยดูกูนะ คำเดียวเท่านั้นแหละ ที่กูเอ่ยปากคุยกับน้ำค้าง น้ำค้างจะบอกรักกูนี่มึงฟังกูไหมเนี่ย
ฟังมึงอยู่
กูฟังมึงแต่กูสงสัยว่าเสื้ออีเฮียนี่มึงผู้หญิงผู้ชายดีฉัด
เสื้อผู้ชายมึงดูทรงสิ
อีเฮียใส่ซีทูด้วย
เกลียดจริงๆ
น้ำค้างจ๋า
ไม่จ๋าจ๋าอะไรคะกูเกลียดมึงที่สุดเลยนะกูไม่เคยชอบมึงเลยสภาพอย่างมึงเนี่ยดูสูนแขนไปไหนเนี่ยแขนสั้นขนาดนี้โหสภาพสกปรกจริงๆอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สันดานไอ้ควาย
อุ้ย ไอ้คุณ อีค้างด่ามึงควายมึงไม่เคืองมันเหรอ
กูจะไปเคืองทำไมมันรักกู
มันรักมึงเรื่องอะไรมันด่ามึงไอ้ควายนะ
มันไม่ได้ด่ากูมันชมกู
ชมมึงเรื่องอะไร
มันชมกูว่ากูเป็นอุปกรณ์การเกษตร มีประโยชน์ให้มันได้ไถไป
คิดอย่างมึงเนี่ยไม่มีเรื่องนะจริงๆ
พูดได้ไหมนะ ยาว
สงสัยน้ำค้างคงจะ หัวสมองบิดเบี้ยวบิดเบือนไป โอ้โหค้างเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมึงใส่เกงในยาวยันนี่เลย
เออ
เกงในขายาวไง
สเตย์
สารแหน่นะ ตานี่สอดส่องจริงๆ
ค้างจ๋า
จ๋าเจอทำไมกูนี่ไม่ชอบมึงเลยนะไอ้หมาหมางอเครื่องบินมึงเคยรู้จักไหมกูเป็นเครื่องบินเอามึงเป็นหมาน่ะไม่แต่ทุนสกุลชาติไอ้ชาไอ้ซีไอ้สัส
ไอ้ก่อน อุ้ยด่าสัตว์
ขอเป็นกระต่าย
โอ้
น่ารัก
กระต่ายน่ารักตายละ
น้ำค้างพี่ขุนมามีแค่เรื่องเดียวที่อยากจะบอก
กูไม่อยากฟัง
ผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ บ้านทุ่งลุยลาย
ยัง
ไม่มีใครที่จะสวยเท่าน้ำค้างอีกแล้ว
ก็ยังไม่
มีแค่คนเดียวเท่านั้น
หรอก
ที่รักน้ำค้างสุดหัวใจ
ใครหรอก
คนคนนั้นอยู่ใกล้ตัวน้ำค้าง
พูดมาสิ
มันไม่ใช่ใครหรอก
หรอ
มันคือพี่ขุนคนนี้ไง ค้างจ๋า ทำไมไม่มองหน้าพี่
เนี่ย คุยกูมองหน้าสิจ๊ะ
ถึงว่าสิ
หน้าอยู่บน
แลบลิ้นให้พี่เชียว
มึงนี่
นะ
นี่ก็ป้วนเปี้ยนจังเลยได้กันจนได้อะ
กูอยาก
ลองสักทีไหมล่ะ
นั่นแน่
อาจจะติดใจนะ
ของแบบนี้มันลองกันได้เหรอขุน
ก็ลองดู
โอ้ยกูลองบ่อยกูลองบ่อย
อันนี้มึงอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ อีสัตว์
ไม่ได้ถาม
ฮะ
มึงได้แก่หัวหน้า
เฮ้ยกูได้กับอีโบ
อ๋อ กูคิดว่าได้แล้วไปคิดว่าได้แก่แนบ
อย่าบอกนะคืนนั้นที่กูเมามึงได้กูเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
อ๋อโอเค ขำจังเลยเนาะ
หัวเราะทำไม
ก็ขำมึงไง
ขำทำไมพี่ขุนพูดจริงนะ
ขุน
จ๋า
มึงบอกว่ามึงรักกูน้ำค้างเหรอ
รักที่สุดหัวใจเลยมาผ่าห้องหัวใจมีแค่ค้างคนเดียว
อ๋อไม่แปลกขุน ผู้ชายแถวย่านบ้านนี้บ้านทุ่งลุยลายเขาก็รักกูน้ำค้างกันทั้งนั้น แต่เผอิญว่ากูเป็นคนที่เลือกคบคนนะสิ กูเนี่ยมั่นใจว่าสักวันหนึ่งกูจะมีผัวรวยและผัวดี เพราะฉะนั้น ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองสักหน่อยนะ
น้ำค้าง
ผู้ชายกระจอกอย่างมึงเนี่ย กูไม่เอาทำพันหรอกไอ้สันดาน
จะเกินไปน้ำค้าง นี่พี่อุตส่าห์นำความรักมาให้เอง เองมาปฏิเสธพี่เหรอฮะ
อย่ามาลบคอบอกไอ้ขุนมึงไม่มีสกุลมึงอย่ามาเกี่ยว มึงตำเพียงเกลือ อย่าเสือกมาเกี่ยว ไม่อยากข้องเกี่ยวก้าวกายแด้ กูพองผุด ประดุจดังเพชร
โอ้ยดู มันยกตีนให้มึง
แฮะแฮะ โอ้โหโอ้โหไอ้สันดานทำได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม
ม
ทำได้คือ
ึงก็ดูกันอยู่ได้เนาะ
เอากูก็อยาก
มันความสุขของเพื่อนกูอ่ะ
เพื่อนมึงเป็นอย่างนี้ไม่คิดจะห้ามบ้างเลยไง
โอ้ฮะห้ามไปก็ไม่ฟังทะเลาะกันมาเปล่ายุส่งแม่งเลย
ขอถุงเท้ามาดมหน่อยได้ไหม
โอ้
กูพองผุด
มึงของเก่งในเลย
กูบอกแล้วให้ใส่ยี่ห้อขาสันมึงใส่คาส้นเลยอะ
ปวดหัวนะกูปวดหัวมากนะ
ปวดหัวมากนะ
เจอพวกมึงเนี่ย กูพองผุด ประดุจดังเพชร อย่างมึงก็แค่เศษกรวดทรายจำไว้สันดาน
เฮ้ย อีค้าง มันจะมากไปแล้วนะเว้ย
เฮียจะถุยใส่กูแล้ว เฮ้ยไปเอา
ยกมือขึ้นลูก
กระดาษชู่มา
ลูก อี
แหมจะอ้วกกระดาษชู่เดี๋ยวกูเอาให้
จูบน้ำลาย
กระดาษทิชชู่คงไม่ต้องแล้วล่ะ
ไอ้ชิบหายได้บัตรทะยักกินหรอก
กระดาษทิชชู่คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
เดี๋ยวไปฉีดยาเราประดู
ช่างหอมเรือลายขี้สะเล
จะอ้วกว่ะ
ผมเชื่อใจจริงๆไม่เคยทุเลศหอมขี้สะเลดเรือลาย ถ้า7 วันเมื่อไหร่ให้หลัง ไอ้คุณ ถึงจะล้างน้ำลาย
เฮ้ยมึงบ้าปะล่ะลูกกู
แม้แต่ขี้เสลดของน้ำค้าง ไอ้ขุน หาได้รังเกียจไม่ ท่านผู้ชมครับอีกด้านหนึ่งน้ำค้าง
หลงมากเลยเนาะ
กลับมาเจอพวกซะแล้วครับ
ชีวิตเนี่ย
ช้าก่อนไม่นะ คุณผู้หญิง แต่งตัวซะสวยเลยจะไปไหนเนี่ยฮะ
นี่กูจะเดินถึงวัดไหมเนี่ย
จะไปไหนเนี่ยครับฮะ
กูจะไปเที่ยววัดมีอะไร
โอ้โห ลูก งามแท้ๆทำไมพูดไม่เพราะเลยล่ะฮะ
อ้าวมึงไม่รู้จักกูน้ำค้างเหรอ
ไปเที่ยววัดเหรอ
กูด่าได้นะหลีกทางไปไอ้อ้วน
อุ้ย ด่าไอ้อ้วนมันเจ็บจริงๆเลย
มึงจะได้ลดไง
ไอ้อ้วนมันก็มีหัวใจนะไปวัดเหรอฉันไปด้วยได้ไหม
ไม่ต้องเสือกได้ไหมกูเดินคนเดียวได้
ช้าก่อนชื่อน้ำค้างใช่ไหม
เออ
รูปก็งามนามก็เพราะแต่งตัวก็สวยเอ้าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ข้าเนี่ยรู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์เหลือเกิน ฉันอยากจะได้นาง
มึงพูดได้ไงอ่ะ
เป็นเมีย
มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงไอ้ทุเรศ
ขอกันอาสักสองสามทีจะบอกว่าพี่นั้นมีลีลา
กูนะ กูไม่ชอบ
สงสัยก็ดู น้องจะได้รู้ว่าดีเขาท่า เพียงแก้มมีหอมสมทองสีตา อย่ามาใช้ค่า คนดี
ทุเรศนะ
ตีสามตีสี่ผู้แก้ผ้ารอตีสามตีสี่ผู้แก้ผ้ารอเวลามีพอไอพี่ก็ไม่เวลามีพอไอพี่ก็ไม่
น่าเกลียดอะไรเนี่ย
โททำไมไม่รักตัว
ไอ้ทางกูไป
ไอ้เอกลักโลเมียเยอะจะตาย น้องรักกับพี่รับรองชาตินี้ไม่มีน้องใคร พี่จะเฝ้าคนงาน ไม่ทำอะไร
หลีกทางกูไป
การงานมีไปอดตายด้วยกัน ดูสิวันวันจะกินอะไรดูสิวันวันจะกินอะไรจะยอมอดตายอีกกันไม่น้องจะยอมอดตาย อีกกันไม่น้อง
ตายก็อดตาย
ไม่ยอมเหรอ
กูไม่ยอมหรอก
อ๋อเฮ้ รถหมายเลขทะเบียน5กไก่มม้า1986กรุงเทพขยับรถครับกไก่สฤษี9032อยุธยา รีบขยับรถด่วนเลยครับ
ไม่ได้
หยุดนะ
เฮ้ยมึงใครวะ
กูเป็นใครไม่สำคัญ แต่ที่รู้มึงกำลังไล่ปล้ำผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
เอาเถอะมึงเป็นใครไม่สำคัญแต่มึงขัดขวางความรักของกูงั้นมึงตาย
เข้ามา เอ้า
ว้าว
อะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้นี่เขาง่ายจังล่ะ
ยังไม่ได้สู้อะไรเลย ดู แหมอุตส่าห์ฝึกซ้อม ตายห่า
กูไม่น่าวิ่งให้เหนื่อย
แล้วใครเนี่ย
ว้าว
โอ้โห โอ้ยพอแล้วโอ้โห
หา
เป็นอะไรเจ้า นี่
หูหา
ไม่คิดว่าคนบ้านป่า บ้านนอกคอกนาจะมีรูปร่างสวยขนาดนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันน้ำค้างเอาไว้นะคะไม่งั้น
ชื่อน้ำค้าง
ฉันน้ำค้างต้องแย่แน่ๆเลยล่ะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวน้ำค้าง
ขา
เดี๋ยวค่อยคุยหาของก่อนหาเลย
หาเลย
หาแหวนเพชรแหวนเพชร
แหวน แหวน
และวงที่หายไปนะ500,000
500,000
500,000
ตายแล้วทำยังไงดีคะมันอยู่ไหนล่ะ
โอ้ เดี๋ยวไม่ต้องหาเหนื่อยแล้วไม่ต้องหาช่างมันมีอีกเป็นหีบเลยที่บ้านนะ
จะหาเจอไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้วแสดงว่าแต่คนนี้ต้องเป็นคนรวยแน่ๆเลย
แม่เล็กกูตาคนนี้
เพราะฉะนั้น
กูแก่กันนั้นเลยเหรอ
ต้องอ่อย แม่บอกว่าจะมีผัวรวยหมอดูดูไว้
หนูได้ข่าวว่าหนูเพิ่งปฏิบัติธรรมมา ทำไมหนูอ่อยล่ะลูก
ลืมภาพนั้นให้หมด
อ๋อ
เอาวันนี้ก่อน
เดี๋ยว ชื่อว่าอะไรจ๊ะ
น้ำค้างค่ะ
ชื่อว่าน้ำค้างโอ้โหหน้าตาน่าสงสาร
ตายแล้ว หนูหน้าตาน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะดูรูปร่างก็น่าสงสารดูสิเสื้อผ้าขาดหมดเลย
คุณไม่ชั่วเลยเหรอคะ
อ๋อผมเองเนี่ยชื่อว่าเสี่ยอาคม
เสีย
มาจากกรุงเทพเลย
ว่าตายแล้วน้ำค้างเคยได้ยินว่าคนที่ชื่อเสียนำหน้าเนี่ย คนรวยใช่ไหมคะ
โอ้โห อย่างนี้เนี่ยยังไม่ได้เรียกว่าธรรมดานะก็เรียกว่ารวยมาก
รวยมาก
รวยมากๆเลยที่บ้านฉันเนี่ยไม่ว่าอะไรแต่ก็ทำด้วยเพชรด้วยทองทั้งนั้นเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะแล้วเป็นคนบ้านนอกคอกนาอย่างนี้แล้ว พ่อแม่ไปไหนล่ะไม่มีเพื่อนเดินตามมาเลย
คือ น้ำค้าง ไม่มีพ่อไม่แม่หรอกค่ะ
จริงหรือเปล่าน้ำค้าง
น้ำค้างอยู่ตัวคนเดียวถึงโดนไล่ปั้มมาแบบนี้ไงคะ
โอ้โหหน้าตาน่าสงสารดูน้ำเสียงก็น่าสงสารแต่มีเงาเสียงนะมีเงาเสียงดี
เนี่ย จริงเหรอคะ
ไปเป็นนักร้องไหมเป็นในกรุงเทพเลย
เสียพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงสิจ๊ะถ้าอยากเป็นนักร้องไปกับเสียเลย
แล้วจะไปเป็นนักร้องจริงเหรอคะ
เอ้าเสียจะโกหกทำไม
และถ้าอยากจะเป็นตำแหน่งอื่นได้หรือเปล่า
จะเป็นตำแหน่งอะไรละจ๊ะ ถ้าอยากเป็นตำแหน่งอื่น เดี๋ยวไปกรุงเทพกับเสียก่อน แหมน้ำค้าง เล่นเนื้อเล่นตัวหน่อยเถอะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคืนนี้เที่ยงคืนมาเจอเสียที่นี่ เข้าใจไหม
เจอกันนะคะเสีย
จับอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เจอกันนะคะ อย่าลืมนะ